เก็บด้วงนะครับ เพื่อไปทอดนะครับ ชิมดูแบบสดๆเลยนะครับ ว่าด้วงสดๆใหม่ๆออกจากกระมังที่พร้อมจะทานได้เนี่ย มันจะอร่อยแค่ไหนทำไมมันถึงขายแพงกันจัง มันมีคุณค่าและมีประโยชน์มากๆนะครับน้องอ้อยกำลังเก็บให้นะครับ ยุบยิบยุบยิบเลย
เนี่ยตัวตัวนี้คือมันมันเหมือน มันแก่อยู่นะพี่
น้องอ้อย นิ่งๆไว้นะนิ่งๆไว้
มันแก่อยู่นะ แต่มันเหลือ
นี่น้องออยกำลังหยิบให้เราครับ
มันหลอดน่ะเหมือนเด็กมันก็เด็กตัวเล็กนะรุ่นเดียวกันคอกเดียวกันนี่
อืม จะเอาไปทอดครับตัวนี้เย้
เขาสิย่านออยบ่ฮะ
เราจะเอาไปทอดนะครับนี่
ยังไม่ถือว่าได้
โอ้ย
ขนาดหรอกป้าโดดอยู่เด็กโดดไม่สิโดด
หลังจากที่เราจับมาแล้วครับ แล้วก็เอาไปต้มก่อนเนาะปล่อยให้มันขี้ก่อน อืมคายขี้ออกมาก่อนแล้วก็เอาไปต้มนะครับ ต้มแบบไม่ได้สุกมากใช่ไหม
ต้มสุกให้สุก
ต้มสุกเลย
ห้าหกนาที
อืมต้มสุกห้าหกนาทีเลย
ตัดปาก
แล้วก็มาตัดปากมันออกเพื่อจะเอาไปทอดเพื่อให้ด้วยความอร่อยนะอรรถรสในการกินใช่ไหมจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับฟันมันเนาะ
ตัดปาก
อันนี้คือ
ตัดปาก
โอ้ไปตัดปากอยู่หั่น เออ
เอาละพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะทอด ทอดเสร็จแล้วเราก็จะมาหม่มฮะ ใช้น้ำมันแบบไม่ต้องเดือดมากนะครับ น้ำมันแบบร้อนพอดี
ทิ้งกล้องก่อนเฮ้ย
เฮ้
มันมีน้ำเหมือนกันนั่นแหละลูก หาหาฝาหม้อไว้เลย
เป็นไง
ฝาหม้ออยู่ใส่ละ
เป็นยังยังเฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่
เออตายไปเลยเทเทื่อเดียวแล้วก็ปิดก่อนแหละ
อุ้ยอุ้ยน้ำมันอุ้ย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 
เอาเลยแม่แม่ โอ้ย
โอ้หอมมากเลย หอมหอมหอมพี่น้องหอมขนาด เอ๊ะทำไมมันกลิ่นหอมแบบนี้ฮะ
หอมน้ำต้มมันก็หอมพี่ตอนที่บอกว่ามันหอม ต้องลองเบิ่ง
เออเออเออ
แต่ว่าเขาแค่ว่าเห็นว่ามันเป็นชื่อนอนด้วยค่ะเขาก็ย่านนะ คนย่านกับเขาย่าน เนี่ยก็
อืมหอมขนาดเลยพี่น้องเลย หอมหอม ครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับเมนูทอดด้วงสาคูหรือว่าด้วงมะพร้าวครับ น้องออยสันทนาการมาให้นะครับนี่เป็นด้วงสาคูหรือด้วงมะพร้าวครับมาเบิ่งใกล้ๆน้องออย นะครับตัวด้วง นะครับตัวด้วง เออยังมันแน่นๆอยู่นะน้องออยนะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ใกล้ๆเด้อมาใกล้ๆเด้อ อืมหอม หอม อืม เนาะ อืม กินข้าวได้บ่เนาะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว พี่น้องข้าวเหนียว ข้าวเหนียวได้ครับ ไม่จ่ายครับ สองตัวด้วย อืม อืม มันมันดีเนาะ ใครบ่เคยกินต้องกินนะครับเด้อ มันมีแจ่วที่แซ่บน้องออย ดูว่าใส่แจ่วที่แซ่บ อืม อืมอันนี้ก็กรอบนะ พี่น้องกินแซ่บได้ไหมนะ บอกเลยครับว่าแซ่บ สั่งไปกินได้ครับสอบถามได้มาใต้โพสต์เลยครับเด้อใต้คลิปนี้ หามาหาบ่าวเต๋อครับ อืม อืม ทำนี่แหละบ๊ายบายครับ